บทกลอนสะท้อนธรรม อุปมาชีวิตเปรียบว่านาวาน้อย ที่ล่องลอยเคว้งคว้างกลางเลใหญ่ เมื่อถูกลมคลื่นซัดพาพัดไป จึงมีบ้างที่เอนเอียงมิเที่ยงตรง อุปมาว่าเราท่านผ่านพบสุข ระคนทุกข์ดีชั่วทั่วทุกหน อาจถูกตัณหาพาใจให้ต่ำลง ไม่มั่นคงเที่ยงแท้อย่างแน่นอน อุปมาสาระของชีวิตมีผิดบ้าง อย่าประมาทตามใจที่สับสน จงรีบสร้างความดีที่ในบัดดล เป็นอาภรณ์ประดับตนก่อนลับตา